วันนี้เรามาทำมันเชื่อมกันนะคะ กุ้งก็ใช้มันแครอทเนาะใช่ไหม อ่ะราดกะทิฉ่ำๆแต่วันนี้ทำกินเองไม่ได้ใส่แป้งเลยนะคะกะทิล้วนๆเลยเรามาเริ่มทำกันเลยจ้า มันหนึ่งกิโลนะคะ เอาไปล้างให้สะอาดแล้วมาปอกเปลือกนะคะ หั่นชิ้นตามต้องการเลยนะคะ แล้วกุ้งก็จะแช่น้ำปูนใส่นะคะ แล้วก็อันนี้น้ำมะนาวใส่ไปด้วยเนาะอ่ามันเขาจะได้ไม่สีสีไม่ดำเนาะ แล้วก็หั่นชิ้นตามต้องการเลยค่ะ จะเอาทั้งลูกก็ได้ทั้งหัวก็ได้แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะ แล้วก็จะแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ พอแช่ทีนี้เรามาทำส่วนของน้ำเชื่อมกันเลยค่ะ น้ำเปล่านะคะ หนึ่งกิโลกรัม น้ำตาลทราย หนึ่งกิโลกรัมเท่ากันนะคะ แล้วใบเตย สองสาม ใบนะคะ เอาไปตั้งไฟคนจนกระทั่งเขาเดือด แล้วก็ใบเตยสุกหอมนะคะ แล้วเราก็อาจจะเอามันน่ะที่แช่น้ำปูนใสไว้ เอามาทิ้งให้สะเด็ดน้ำ ไม่ต้องล้างเลยนะ กุ้งไม่ได้ล้างแล้วนะ เอาไป เอาเทน้ำปูนออกก็ทิ้งให้เขาสะเด็ดน้ำพอนะคะ แล้วก็เอามาใส่นะคะ พอเขาเดือดเสร็จปุ๊บก็เอามาตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ไฟกลางนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ วันนี้ใช้เวลาตุ๋นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็กลับไปกลับมาให้น้ำเชื่อมเขาซึมจนทั่วจนแบบว่าให้เขาสุกๆแบบใสอะเนาะ ค่อยๆตุ๋นไปจากใจเย็นๆนะคะ แล้วเราอันนี้จะบีบน้ำมะนาวไปครึ่งประมาณซีกหนึ่งนะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาตกทราย เพราะว่าเราใช้เวลาในการเชื่อมนานนะนะคะ เดี๋ยวถ้าเราไม่ใส่น้ำมะนาวไปอ่ะ มันจะตกทราย ทีนี้ระหว่างเรารอมันนะคะ เรามาทำน้ำกะทิกันเลยจ้า ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขาข้นสวยนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือสองช้อนชา กะทิห้าร้อยกรัมนะคะ เอาไปตั้งไฟคนจนกระทั่งเขาเดือดปุดๆแล้วปิดเตาเลย แต่วันนี้กุ้งทำกินเองไม่ใส่นะ ไม่ใส่แป้งนะคะ แต่ถ้าใส่แป้งมันก็จะสวยเวลาเราเอาไปราดหน้ามันเชื่อมนะ มันก็จะมีกะทิติดเนาะ หางกุ้งมันลงไปหมดเลยอะไรแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ พอเขา น้ำตาลเขาซึมไปในเนื้อมันหมดแล้ว เขาก็จะแบบใสๆแบบนี้นะ ตัวเองก็อันนี้ค่อยๆกลับเขาด้วยนะ กลับเขาด้วย แล้วเนื้อที่สุกได้นะ เขาจะใสๆแบบนี้นะคะ กุ้งก็จะตักขึ้นเลยนะคะ ตักไม่เอาน้ำเชื่อมอะ ตักเอาเฉพาะมันที่สุกแล้วอะค่ะ นะคะ แล้วก็เอาไปราดกะทิฉ่ำๆ พร้อมรับประทานได้เลยนะ ต้องกินตอนที่แบบ ให้มันเขาเย็นก่อนนะ มันจะหนึบนะคะ มันจะหนึบเหนียวมาก แล้วก็มันไม่เละเลยนะตัวเอง หนึบเหนียว แล้วก็ราดกะทิฉ่ำๆ อร่อยมาก ลองไปทำกันดูนะคะ ทำขายได้เลยเนาะ ก็ทำง่ายนะคะ ถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยเด้อ ขอบคุณจ้านะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราใส่ แป้งในน้ำกะทินะคะ เวลา เวลาเราราดไปอ่ะ มันก็ยังติดอยู่บนมันบ้างเนาะ แต่นี่มันลงไปหมดเลยนะคะ มันลงไปหมดเลย มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เราทำกินเองเนาะ เราก็เลยไม่อยากใส่แป้งนะคะ ก็ลองทำกันดูนะคะ เพื่อนๆก็ง่ายมากเลยนะ